สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ส่วนชมรถใช้งานหนึ่งคันนะครับ สมาชิกท่านใดเน้นหารถไว้ใช้งานผ่อนเบาๆนะครับ อันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ ลองชมดูก่อนเลยครับ ราคาสด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ขอไปขอส่วนลดกันดูเลยนะครับ ถ้าใครจะสนใจตัดสด คันนี้ปี สองพันห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้ ivory ตัว E นะครับ ลองไปหาสเปคเพิ่มเติมได้นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว E ivory นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ให้ผ่อนได้ด้วย เอาไปใช้งานกันในราคาแบบชิวๆวันละร้อยกว่าบาทนะครับ ดีกว่ามอเตอร์ไซค์อีกครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ ช่วงนี้ก็ ลองชมดูก่อนได้เลย นี่ครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ออโต้นะครับ ก็ หนึ่งจุดห้า ก็กินน้ำมันน้อยหน่อยครับ เบาๆ ถือว่ามาตรฐานนะครับ ลองชมดูได้ ภายในก็เป็นเบาะหนังตกแต่งลายไม้นะครับ ตัวนี้สภาพสวยครับ หาไว้ใช้งานก็ไม่น่าผิดหวัง ไปดูตัวจริงได้นะครับ เบื้องต้นที่เช็ค ในส่วนของพลาสติกสวยใสครับ ไม่มีแตกหัก ส่วนในส่วนของ เบาะหนังนี่อาจจะแบบไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ไปเก็บไปทำไปขัดไปคือก็จะสวยใสเหมือนเดิมนะครับ หาไว้ใช้งานก็ห้ามพลาดนะครับ มันผ่อนได้ด้วยครับ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานผ่อนเบาๆ ตัวนี้ก็เหมาะสมที่สุดครับ ไม่ติดแก๊สครับ เป็นน้ำมันล้วน ใครชอบน้ำมันล้วนก็เป็น หนึ่งจุดห้า ก็ประหยัดได้ครับ ภายในเบาะหนังก็อย่างที่แจ้งนะครับ ยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แต่ใช้งานได้ปกติครับ ไปเก็บไปทำเอา หรือว่าตัวนี้เขาถ่ายมาให้ดูก่อนครับ อาจจะยังไม่ได้เก็บทำให้ ลองชมดูครับ สนใจก็ไป ดูรถตัวจริงนะครับ แถวบางแคนะครับ ผมก็แจ้งชัดนะ ไม่ได้โกหก สวยก็ว่าสวย ไม่สวยก็ว่าไม่สวยนะครับ ก็หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ลองเช็คดูก่อน ชี้เป้าชี้สภาพได้เบื้องต้นนะครับ ที่เหลือก็ต้องไปตรวจสอบสภาพนะครับ ให้ผ่อนได้มันดีงามตรงนี้นะครับ ใครหารถไปใช้งานทุนน้อยๆ เครดิตดีๆ ก็ลองเช็คตัวเองพิจารณางบประมาณไปทดลองขับตรวจสอบดูได้นะครับ ตัวนี้ลองชมดูได้สำหรับผมชี้เป้าชี้สภาพนะครับ ในส่วนของเบื้องต้น ตัวนี้ก็อึดทนถึกอยู่แล้วครับ Vios ไว้ใจได้ ปี สองพันห้า นะครับ ตัว Vios Ivory ตัว E นะครับ ไปเช็ครายละเอียดในเน็ตได้นะครับ ตัว E